สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เผยค่าตัวแรชฟอร์ดและก็ฮาแลนด์แพงที่สุดในปัจจุบันนี้ โดยเงินนี้ทางมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูของเราแล้วก็เออร์ลิงบาฮาแลนด์นะฮะ หัวหอกพระกาฬของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นสองทีมที่มีค่าตัวมากที่สุดในปัจจุบันนี้จากการประเมินของ ซี ไอ อี เอส โดยเงินทาง ซี ไอ อี เอส ฟุตบอลทาง Observatory นะฮะหน่วยงานวิเคราะห์ข้อมูลสถิติทางด้านฟุตบอลได้มีการประเมินค่าตัวของนักเตะเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งมีนักเตะสองรายที่ค่าตัวเท่ากันโดยงานนี้แรชฟอร์ดและก็ฮาแลนด์มีค่าตัวจากการประเมินของ ซี ไอ อี เอส อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านยูโรตามมาด้วยชูอัลฟริกกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งก็ใกล้เคียงกับทางฟิลโฟเดนของทางแมนซิตี้ คิเลียนเอ็มบัปเป้ของเปแอสเชและก็บูคาโยซาก้าของทางอาร์เซนอลทางนี้การประเมินค่าตัวนักเตะของทาง ซี ไอ อี เอส นะฮะจะพิจารณาจากหลายปัจจัยทั้งอายุผลงานในสนามและก็สัญญาที่เหลืออยู่ณปัจจุบัน โดย สิบสาม อันดับแรกของนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปัจจุบันนั้นก็จะมีอันดับที่หนึ่งจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เออร์ลิงบาวฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ต่อมาก็จะเป็นชูอัลฟริกแอตเลติโกมาดริดหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ฟิลโฟเดนของแมนซิตี้หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร คิเลียนเอ็มบัปเป้ของเปแอสเชหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร โบกาโยซาก้าของอาร์เซนอลหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ทิโมแวนเนอร์จากเชลซี เก้าสิบ ล้านยูโร ทริสเดอร์อาร์โนจากทางลิเวอร์พูล เก้าสิบ ล้านยูโร อันฟอนโซเดวิสจากทางไบเยิร์นมิวนิก เก้าสิบ ล้านยูโร แฟรงกี้เดยองจากทางบาร์เซโลนา เก้าสิบ ล้านยูโร ลาโตโรมาร์ติเนสจากทางอินเตอร์มิลาน เก้าสิบ ล้านยูโร มัชชัยเดลิกจากทางจูเวนตุส เก้าสิบ ล้านยูโร และก็แฮร์รี่เคนนะฮะจากสเปอร์ เก้าสิบ ล้านยูโรครับ เป็นว่างานนี้ทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กับทางแรชฟอร์ดนั้นค่าตัวก็พอๆกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะซื้อมาเออร์ลิงบาวฮาแลนด์คนนี้ถ้าซื้อมาขนาดนี้ต้องทำให้ดีกว่าแรชฟอร์ดอย่างแน่นอนก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลินการ์ดได้เผยเซาเกตแนะเรื่องหาสโมสรให้ใหม่แล้ว โดยงานนี้ทางมหาเทพขุนค้อนเจสซี่ลินการ์ดกองกลางตัวยืมของทางเวสต์แฮมได้เผยมาว่าได้รับคำแนะนำจากทางเกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษในเรื่องของการหาสโมสรในการลงสนาม โดยมิดฟิลด์ ยี่สิบแปด ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการยืมตัวไปค้าแข่งกับทีมขุนค้อนโดยทำไปแล้วถึง ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด เจ็ด เกมในลีกจนถูกเรียกกลับไปติดทีมชาติอังกฤษกันอีกครั้งซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเผยมาว่าได้รับคำแนะนำจากนายใหญ่สิงโตคำรามถึงเรื่องการหาโอกาสในการลงสนาม โดยเขาก็ได้บอกว่าเขาแสดงให้เห็นถึงแรงสนับสนุนอย่างมากมายและก็เชื่อมั่นในตัวของผมเป็นอย่างมากเลยนะ เขาคือคนที่ให้โอกาสผมเล่นกับทีมชาติอังกฤษครั้งแรก ซึ่งผมภูมิใจเป็นอย่างมากมายและผมยังคงติดต่อกับเขาอยู่เสมอแม้ว่าผมนั้นจะไม่ได้ลงเล่นแต่เพื่อจะรับคำแนะนำว่าผมจะยังทำยังไงก็ตามทีเรายังคุยกันตลอดและจากนั้นการยืมตัวก็เกิดขึ้นดังนั้นผมไม่ได้คุยกับเขาหลังจากการยืมตัวมันเป็นเรื่องของการทำงานที่หนักที่เวสต์แฮมและพยายามจะเพื่อให้ถูกเรียกติดทีมชาติกันอีกครั้ง มันเป็นสองปีที่ผ่านมาแล้วและก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลมากมายนักดังนั้นในหัวของผมเป็นเรื่องของการติดหรือไม่ติดแต่ผมยินดีที่จะได้มาอยู่ที่นี่และนั่นก็แสดงให้เห็นมาว่าเขาเชื่อมั่นในตัวผมโดยงานนี้เมื่อถูกถามว่าได้รับคำแนะนำจากทางเซาเกตหรือไม่ทางลินการ์ดก็ได้กล่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นถูกต้องอยู่แล้วจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการออกไปเล่นในยุโรปหรือเล่นในพรีเมียร์ลีกเขาตอบว่า ถ้าฉันเป็นนายฉันจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกกันต่อไปดังนั้นหลังจากนั้นผมก็หาสโมสรในพรีเมียร์ลีกและก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเวสต์แฮมนั้นเหมาะกับผมอย่างที่สุดอยู่แล้วนะผมเป็นว่างานนี้พูดกลับไปกลับมานะฮะสุดท้ายแล้วก็จะชมมาว่าเวสต์แฮมนั้นดีที่สุดและอยากจะอยู่ที่เวสต์แฮมนั่นเอง ต้องมาเราดูกันต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะโซชานั้นปล่อยอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะปล่อยที่ราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ผีเปิดศึกเรือแย่งชากาเรียห้องเครื่องกรันบัต โดยงานนี้ทางแมนยูนั้นพร้อมเปิดศึกนอกสนามกับทางแมนซิตี้ในการแย่งชิงตัวเดนิสชากาเรียกองกลางตัวเก่งของทางโบรุสเซียมึนเซ่นกันบัต โดยเดนิสชากาเรียทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในการเล่นกับทางกรันบัตโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ที่ลงสนามไปแล้วกว่า ยี่สิบสี่ นัดในทุกรายการและก็ได้ประสบการณ์เพิ่มเติมจากการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยแมนซิตี้นั้นเคยต้องการได้ตัวชากาเรียคนนี้ตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วก่อนจะหวนกลับมาสนใจกันอีกครั้งและล่าสุดเดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าแมนยูนั้นเป็นอีกทีมที่พร้อมจะแย่งชิงตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ เล่นกับทางบุนเดสลีกามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเหลือสัญญากับทางสิงห์หนุ่มจนถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ทำให้มีความเป็นไปได้ที่อาจจะถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ในราคาที่ไม่ค่อยสูงมากมายนักเป็นแต่ว่างานนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแข้งนะฮะที่ผีแดงของเรานั้นก็มีข่าวไปชั่วกันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบ็คแฮมเผยความในใจเกี่ยวกับทางโซชากับบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูณปัจจุบันนี้ โดยทางเดวิดเบ็คแฮมอดีตดาวเตะของทางแมนยูออกมาสนับสนุนนารุกอมนะฮะอดีตเพื่อนร่วมทีมของตนโดยกล่าวมาว่าเขาคนนี้กำลังทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมที่โอลด์แทฟฟอร์ดตามการรายงานจากทาง อี เอส พี เอ็น โดยเบ็คและก็โซชาค้าแข้งด้วยกันในทีมปีศาจแดงเป็นเวลากว่า เจ็ด ฤดูกาลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะถึงปี สองพันสาม และเพื่อประสบความสำเร็จอย่างมากมายด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกห้า สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ เอฟ เอ คัพอีกอย่างละหนึ่งสมัย สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของทางยูไนเต็ดนั้น พวกเขารั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ โดยตามหลังแมนซิตี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ คะแนน ในขณะที่ยังเหลือเกมในมืออีกประมาณ เก้า นัด และก็มีสิทธิ์ที่จะทำสถิติจบ top three ได้เป็นปีที่สองติดต่อกัน นับตั้งแต่ที่ทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน วางมือไปเมื่อปี สองพันสิบสาม นั่นเอง โดยการที่ทางโซชาวิจารณ์อย่างหนักตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้ว รวมทั้งในช่วงที่พาทีมตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนจะช่วยให้ทีมยึดอันดับที่สอง นับตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมา ซึ่งทางเบคแฮมมองว่าเพื่อนของเขาคือคนที่เหมาะสมกับการคุมทีมปีศาจแดงอยู่แล้ว ผมได้เห็นคำวิจารณ์เหล่านั้น แต่ผมก็คิดว่าเมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมแมนยูซึ่งประสบความสำเร็จมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันก็มีประเด็นให้คนพูดถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเตะ ผู้จัดการทีม หรือเจ้าของทีม โดยโอเคน้าลูกอมนั้นคุมทีมมานาน เขาเลยรู้วิธีรับมือกับคำวิจารณ์พวกนี้ เขาเป็นคนที่เงียบขรึม เขาตั้งหน้าตั้งตารอทำงานของตนเองกันต่อไป และผมคิดว่าเขาทำงานที่ยอดเยี่ยมกับทางแมนยูนะ ผลงานมันเลยเริ่มแสดงให้เห็นแล้ว และก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้กันต่อไป เพราะแฟนบอลทุกคนนั้นเขารักเขานะ และเราต้องการให้เขาทำหน้าที่ได้ดี ดังนั้นเมื่อมีเสียงวิจารณ์ เขาคือคนหนึ่งที่สามารถจัดการมันได้ เบคแฮมคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ก็ถือว่างานนี้ต้องดูผลงานกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชกังหันลมกระตุ้นฟานเดอร์เบกสู้เพื่อตัวจริงในทีมแมนยูให้จงได้ โดยงานนี้ผมทางแฟรงค์เดอะบัวอดีตเฮดโค้ชของทีมชาติฮอลแลนด์ออกมากระตุ้นดอนนี่ฟานเดอร์เบกสตาร์ของแมนยูมาว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้กับการแย่งชิงตำแหน่งในสโมสร และก็ให้พิสูจน์ตนเองต่อไปตามการรายงานจากทางเดอะมิเรอร์ โดยมิดฟิลด์ ยี่สิบสาม ปีรายนี้ย้ายจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ โดยส่วนใหญ่แล้วจะได้รับโอกาสในการลงสนามในช่วงท้ายเกม หรือได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกในฟุตบอลถ้วยเท่านั้น ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าเดอะแบ็กนั้นอาจจะหาทางย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เพื่อโอกาสในการลงเล่นในสนาม แต่แฟรงค์เดอะบัวนายใหญ่ของทีมกังหันลม ได้ออกมากระตุ้นให้กับลูกทีมของเขาอย่ายอมแพ้ และพยายามพิสูจน์ตนเองให้จงได้ โดยเขาได้บอกว่าสถานการณ์ของเขานั้นมันยากขึ้นเรื่อยๆนะ เขายังอยู่ในช่วงแรกของอาชีพเท่านั้น เป็นผมจะไม่โยนผ้ายอมแพ้ทันทีหรอกนะ เขายังคงต้องการแสดงตัวตนให้เห็นชัดเจน ผมคิดว่ามันเป็นขั้นตอนที่สมเหตุสมผล ซึ่งเขาต้องสู้กับเพื่อนๆในทีม และหวังว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้น ผมยังไม่เคยมีข้อสงสัยอะไรเลย โดยฟานเดอร์เบกคนนี้กำลังในช่วงเก็บตัวกับทีมชาติฮอลแลนด์ เพื่อลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมพบกับทางตุรกี ลัตเวีย และก็ยิบรอลตาในช่วงปลายเดือนนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางฟานเดอร์เบกคนนี้จะมีโอกาสสู้เพื่อตัวจริง และพอมีโอกาสแล้วจะทำได้ดีแค่ไหน ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ งานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ